หลังสุดท้ายหลังสุดท้าย ว้าวปลาดุกอีกแล้ว นะ โอ้ตัวใหญ่เลย
ไปยืนก็ได้
ปลายินสองตัว
อือตัวใหญ่หรือไปยืนกันเนาะ
อืม เอียน หรือว่าปลาไหลนะปลาตัวนี้ละใหญ่นะ สองตัวเลยตัวนี้ใหญ่หมด
แกงชิ้นยอดมาสไลด์ดิ
ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชมมื้อนี้ก็ นอนนาทุกคนเลยเมื่อคืนนี้ เออนอนนาเฮาไปเซอร์เบสไว้ตอนนี้ก็ตื่นเช้ามาเฮาก็สิได้ไปหาเลาะยามเบ็ดก่อน มันสิมานบ่ ติดตามไปเบิ่งนำกันทุกคนเลยสิมานบ่มื้อนี้ อากาศยามเช้าๆก็ป้าตัว สิเย็นๆ โอ้เสียงคนนำนี่นะสำอยู่บ้านเลยทุกคนเลย ชาวบ้านเขานอนก้นมันแถวไหนาเขาเจ้าแถวนี้นะไกลๆนี่นะ เสียงแซวเมื่อคืนนี่กะ ตอนนี้ก็สายแล้วเฮาสิดอยเลาะไปหายามเบ็ดก่อน เฮาเบ็ดเฮาใส่เบ็ดป้อมเมื่อคืนนี้นะ มองบ่ได้ใส่มองก็ยันควายพาควายเขาเจ้าปล่อยยามนี่ เฮาใส่เบ็ดเอาเมื่อคืนนี้ โอ้ตื่นมาควันทุกคนเลย ตะเวนก็กำลังสิขึ้น ปลูอยู่กาดยามเช้าๆป้าเสียงนกก็ ลายได้ ป้ามันสิมานอยู่บ่ทุกคนเลยโอ้ ขาวๆอยู่กลางน้ำปุ๊ พูนเขาพยายามพุ่นก่อน พ่นหลากละ เป้าหลาก ยามเบ็ดไม่ต้องลงน้ำทุกคนเลย โอ้ยลงน้ำเสาทุกคนเลยไหมผู้เบ็ดกะอยู่ผู้ลึกผู้ เบ็ดปลอมนะแก่ไปผู้ลงลึกเลย เขาจะลงยามก่อนหลางเลยผู้ มันสิมานบ่ไปลุ้นน้ำกันทุกคนเลย กู พอเย็นเด้อ พี่ แก่เขาสลามเลย ปออินทุกคนเลยโอ้ตกใหญ่เลย มันอินตัวนึงแล้วหลากแรกแห้งมัน มาเลยหลากแรก บ่มาหลากนี่ บ่มานี่ตานี่กะ บ่มาแล้วทุกคนเลยมาลังเดียว ใช่คือถือแหละทุกคนไอ้หลังนี่ นี่นี่ไปแล้ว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  แค่ไปแล้ว นี่นี่นี่ นี่ใช่นี่นี่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วรีบเลย รีบเลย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  โอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว นี่ ปลาขอตัวหนึ่งแล้ว ปอโดนแก่เขาสลามนี่หมดเลย แก่มาก้อนเดียวนี่เลยโดนนี่ มันบอก ปลาดุกตัวนั้นตัวนี้ก็ปลาดุก อ๋อสองตัวเลยปลาดุกโดนนี่ โอ้ถือว่าหมานทุกคนเลย พอได้อยู่ได้กิน เบ็ดเรายังลายลางอยู่เซอร์สี่สิบปลายลางเมื่อคืนนี้ ตัวนี้ปลาคอตัวนี้ กอดไม้ผม โอเคก็พี่ยังไม่คุย มันสินอนนี่ก็ สุดยอดสุดยอดปลาดุกอีกแล้วปลาดุกอีกแล้ว นี่ นี่ปลาดุกเลย ปลาปลาดุกปลาดุกหน้าจังเฮ้ย น่ะตกไงเลย ทันตายเลยตัวนี้ โอ้ยังหลายลางดูโอ้ แก้ไปพูดละทุกคนเลยเอาสลามพูดละตัวละ อืม แล้วจะยามเราไปละพูดเลย โอ้ดูดแล้ว มันเอ็ดนี่เลยทุกคนเอ้ยตัวใหญ่เลย ปลาเอ็ดหลาย ถือว่ามานทุกคนเลย หลังสุดท้ายหลังสุดท้าย ว้าวปลาดุกอีกแล้ว ฮะ โอ้ตัวใหญ่เลย ปลาดุกจนหลายทุกคนเลย สี่โตห้าโตสี่โตปลาดุก ปลาดุกนาเขาธรรมดาไม่ปลาดุกพันทุกคนเลย บางทีก็ขังไว้ทุกคนเลยตัวเลยทันตายขังไว้ ป้าปลาดุกทั้งหมดเลยตัวใหญ่ ทอดลงเนี่ย
ไปยืนก็ได้
ไปยินสองโต
อือตัวใหญ่อีหลีไปยืนกันเนาะ
เอียน หรือว่าปลาไหลนะปลาตัวนี้ละใหญ่นะ สองโตเลยตัวนี้ใหญ่หมด
แกงชิ้นมันมาสไลด์ดิ
ปลาดุกสี่โต
แกงไปยืนนะมันนะมัน
การเขตน้อยเนี่ยทุกคนเลยป้าตะเขตน้อยนะ นะ อืมการน้อยเดียวตั้งแต่เมื่อคืนนี้เนาะ
อืมนี่โคมโคมหมด
โคมโฮเดียว ป้า อ้อมเจอ ผักอีเลิศแล้วก็ใส่กระบือเนี่ยเขตนี้เออไปละ แขกมีฮักดอนะเถอะ
ฮะแข็ง
อืมเบลงอยู่การนี้ เข้าสุกแล้วเฮาสิ เฮ็ดอยู่ให้กินบัดนี้อ้อมเอ็นทุกคนเลย หรือว่าอ้อมปลาไหลใส่ยอดสไลด์โอ้ยถือว่าสุดยอดเลยมื้อนี้ ไปหายอดสไลด์ก่อนทุกคนเลยยอดสไลด์หรือยอดผักไส้ มื้อนี้ หาหัวจิไข่มาใส่ได้ ใส่ยอดตัวนี้หลายๆคักเลย ได้หัวจิไข่พร้อมทุกคนเลย ใส่อ้อมเอ็น ปลาแซ่บๆเลยวันนี้ ตะเวนก็ขึ้นสูงแล้วนะ ปลามื้อนี้สิโล ผัก ผักไปเลยกับหัวนี่นะผักขะลาวบ่
ดอกแค่ลาว
ดอกแคดอกแคลาว
ดอกแค่
ดอกแค อืมต้มกี่กับป่นปลาดุก ต้มปลาดุกป่นแน่ทุกคนเลยอ้อมเอ็ดแน่มื้อนี้ อืม เอาสิมาปรุงเครื่องต้มนี่ก็ อ้อม โอ้ใส่มือนี่เลยจะคมมาลำเลยตัวนี้ จะได้ปรุงเราพอยลืด ได้ผักอีเลิศมานำทุกคนเลยว้าตัวถือว่าสุดยอดเลยมื้อนี้ เสิร์ฟผักสไลด์แด้เสิร์ฟผักอีเลิศแด้
มาขบเบอร์
คักเลยได้ไร
ขบเบอร์แซ่บ
ขบือพัด นึ่งข้าวเมื่อลาบิจงไว้เช้านี่
ลูกเปิดจากเนี่ย
ตามได้เสือกระเบืออีกคักเลยนี่คือ ข้าวโค โอ้แกก็จะชุกเลยทุกคนเลย
เพิ่งพูดที่คือ
ต้มปลาดุกต่อทุกคนเลย ต้มปลาดุกป่นกี่กับผักกระเดานี่ ปลาดอกแคอีกนี่ ปลาดอกนี่มีแต่ แนวคมๆ ตัวนี้คมก็พอดีเลยตัวเนี้ย ผักกระเดานี่ก็คมประปานใดเลยมันเพราะว่ายอดมันขาว ผักกระเดายอดแดงมันอาจจะคมคมแห้ง โกโก้โก้ เชื่อไหมมาเลย สุกเลยทุกคนเลยตัวนี้ปรุงตัวนี้ก่อน นี่ โอ้ย เอาตักจะโทยไว้แล้วก็ ต้มปลาต่อ ปลาตัว สองตัวนึงจะเต็มหม้อหม้อน้อย
ล้างแม่ง
โลพักบ่ โอ้ สุดยอดเลย สิโดพักแบบนี้ทุกคนเลยหม้อก็ฟดแล้วได้ โดพักกินกับต้มปลาดุก โอ้ผักกระเดานี่ สุดยอดเลย พักนั้นดิ
ไปลงคนเดียวหรือเปล่า
อืมเอาลงเลย เดี๋ยวดอกแคลาวตัวนี้ สุดยอดเลย อืมลงพักกระสุกเลยทุกคนเลยต้มปลาต่อไปนี่ ขางหม้อขึ้นน้ำหอนแล้วเอาปลาลง
เออเออ
ผักลูกผักก็สุกแล้ว สิได้กินข้าว ข้าวเช้าแล้ววันนี้ ข้าวเช้าก็โอ้ยเก้าโมงสิบโมงเลยตอนนี้ก็
เสือคน
ปลามีมากระถินกินกับอีกนี่ แก่ ปลาสุดยอดเลย ปลาลูกผักตัวนี้แหละครับนะทุกคนเลยนี่ มามาทุกคนกินข้าวเช้าเดี๋ยววันนี้ มีอ้อมเอ็น หรืออ้อมปลาไหลปนปลาดุก
ลมแห้ง
อ้อมเอ็นครับว่า
มันกระปุ่นไปปุ่นปลาดุกเลย
ปลาดุกคือมีเปื่อยนี่
กันทัน
อ่ะโอเคทุกคนเลยตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วนะอืม วันนี้ ยามเบ็ดทุกคนเลยเสาร์นี่ปลาตัวถือว่าหมาน ได้ปลาดุกสี่โตวเอ็นสองโตวปลาคอยตัวหนึ่งได้หกเจ็ดโตวแหละเสาร์นี่นะเออถือว่าหมานหาอยู่หากินตามธรรมชาติทุกคนเลยอยู่หนองหน้าเขานี่แหละ ใส่เบ็ดเอาเมื่อคืนนี่นะการเขตแน่กาได้หลายเติบ ตอนนี้เราก็ได้กินอ้อมเอ็นแล้วก็ป่นปลาดุกแน่มื้อนี้ถือว่าสุดยอดทุกคนเลย ป่นปลาดุกกับปลาดุกนา อืมตอนนี้เราก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ขอบใจที่ติดตามและรับชม